สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่างมีนาบาร์เบอร์นะคะ วันนี้ช่างมีนาจะพาไปตัดทรง TwoBlock นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ช่างมีนาก็จะแบ่งผมโดยการใช้กิ๊บ5ตัวนะ และขั้นตอนต่อมานะคะในการเปิดทรงนะคะ ช่างมีนาจะใช้ หวีใหญ่ในการเปิดทรงนะคะ จาก ท้ายทอยขึ้นมาข้างๆแบบนี้เลยนะคะ ในการเปิดทรงในการตั้งหวีแบบแนวนอนแบบนี้ในการกินขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ในการสร้างทรงนะคะ สร้างไกด์ไลน์ก็จะทำให้เราตัดผมได้ง่ายขึ้นนะคะ ให้เราทำเป็นขั้นเป็นตอนไปนะคะ ทุกคนใช้หวีในการตั้งขึ้นแล้วก็เก็บขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนในการลอยขึ้นไปแบบนี้นะคะ ในการตั้งหวีนะคะ ให้เราตั้งให้มีความมั่นคงนะคะถ้าเราตั้งไม่มีความมั่นคงหรือในการลอยหวีแล้วรู้สึกว่าเอียงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เวลาที่เราตัดผมเนี่ยกลายเป็นขั้นบันไดได้เลยนะคะ ในการสอดแล้วก็ดึงนะคะ เส้นผมออกมาแล้วก็ตัดค่ะทุกคนในการตัดนะคะ ให้เราใช้ปัตตาเลี่ยนนะคะ อยู่สันหวีข้างบนแบบนี้แล้วก็ตัดขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ และตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ในการเก็บนะคะ สร้าง guideline ไว้แล้วนะคะ ให้เราประกบกับ guideline นั้น แล้วก็ตัดขึ้นไปได้เลยค่ะทุกคน ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะใช้หวีในการแนวนอนนะคะ แล้วก็เก็บขึ้นไป ส่วนตรงจอนให้เราใช้เป็นแนวตั้ง แล้วก็เก็บขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะทุกคน ให้เราวางหวีให้แน่ชัดนะคะ ข้อมือต้องแข็งนะคะ เวลาวางหวีเนี่ยอย่าเอียงไปเอียงมานะ ถ้าเราเอียงไปเอียงมาเมื่อไหร่เวลาที่เราจะตั้งหวีในการสร้างทรงเนี่ยมันอาจจะทำให้เป็นขั้นบันไดได้นะคะ ทุกคนในการเก็บนะ ให้เราเก็บเป็นชั้นเรียงลงมาให้สวยงามเลยค่ะทุกคนนี่นะ ในการเก็บนะคะ ให้เราเก็บเป็น ในการปรับฟันนะคะ ชิดลงมาแบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนและขั้นตอนต่อมานะ ช่างมีนาก็จะใช้เป็นกันขอบ 5017 นะคะ ในการตัดผมนะคะ กันขอบนี่ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราจะทำให้ทรงผมดูเด่นดูชัดดูสวยดูเรียบร้อยเนี่ย เราต้องใช้กันขอบด้วยนะคะ ทุกคนในการกันขอบตรงจอนตรงข้างหลังให้เส้นตรง และก็ตรงคอเป็นรูปตัวยูนะคะ และหลังหูเป็นรูปครึ่งวงกลมเนี่ยมันสำคัญมากๆนะคะ มันทำให้ทรงผมเนี่ยดูดีดูเด่นนะคะ ดูสะอาดเรียบร้อยนะคะ ทุกคน และขั้นตอนต่อมานะคะ ช่างมีนาก็จะใช้มีดโกนนะคะ ในการเก็บตอขนอ่อนๆนะคะ หรือตอผมที่เราใช้ 5017 กันขอบเนี่ยยังเก็บไม่ละเอียดเนี่ยเราต้องใช้ใบมีดโกนนะคะ มาเก็บซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ มีความละเอียดเรียบร้อยนะคะ ทุกคน และขั้นตอนต่อมานะคะ ช่างมีนาก็จะซอยผมนะคะ ทุกคน ผมลูกค้าก็รู้สึกว่ายาวเลยมาแบบจิ้มตามากๆนะคะ ให้เราเก็บตรงเล็มออกนิดนึงนะคะ ให้เข้ากับฐานทรงที่เราเปิดไว้นะคะ ในการตัดทรง TwoBlock เนี่ย เราอาจจะตัดไม่ได้สั้นมากนะ ให้ผมเนี่ยยาวประมาณคิ้วนะคะ ความยาวนะคะ เท่ากับคิ้วไปเลยค่ะทุกคน ทรงก็จะดูสวยดูเท่นะคะ ดูสไตล์เกาหลีได้เลยนะคะ ในการซอยนะคะ ให้เราจับช่อแล้วก็ซอยขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หวีเช็คตลอดเวลานะคะ แล้วก็สังเกตกระจกเสมอนะคะ ว่าตรงไหนที่ยังไม่โอเค หรือตรงไหนที่ยาวกว่า เราก็สามารถที่จะเก็บได้เลยนะ และขั้นตอนนี้นะคะ ช่างมีนาก็จะไดผมก่อนนะคะ ไดให้ดูทรงก่อนว่าเข้าทรงหรือยังนะคะ แล้วก็ค่อยใช้กรรไกรฟันปลาในการสับนะคะทุกคน สับให้มีความ slope ความพริ้ว ความสวยงามของเส้นผมที่ตกลงมานะคะ ถ้าเราไม่ซอยสวยไหม สวยแต่มันจะดูทื่อดูหนาดูเป็นขอบ ดูเป็นกะลาเกินไปนะคะ มันก็จะไม่เข้ากับทรงหรือความพริ้วนะคะ ที่เส้นผมที่ตกลงมานะคะสำหรับเส้นผมของลูกค้าคนนี้นะคะ เป็นเส้นผมเส้นใหญ่และก็เป็นผมชี้ด้วยนะเพราะการซอยสไตล์นี้นะคะ ก็จะเข้ากับฐานทรงข้างล่างที่เราตัดไปแล้วนะคะทุกคน ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะคะสำหรับทรง TwoBlockcut นะคะ สไตล์ช่างมีนานะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปตัดตามได้เลยนะคะ แล้วก็เซฟรูปไปให้ช่างดูได้เลยนะคะ ทรงนี้ก็ใครก็ตัดได้เลยนะคะ รอดูดีดูเท่แน่นอนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างมีนานะคะ ทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย